Spotify สบู่อาบน้ำเบบี้ไม โคโรชัว
นี่เกมสุดท้ายใครบอกโอ้ยมันไม่มีหรอก ไม่ไหวไม่ไหวเริ่มใหม่อีกละ ชนะสักครั้งทำไมมันยากจัง
นี่ควรจะเลิกเล่นดีกว่ามั้ง วะ
ฉันแพ้ซ้ำๆเธอเบื่อบ้างไหม แล้วท้อแท้ไหมที่เหนื่อยเป็นเพื่อนกัน มันแปลว่าฉันไม่เก่งใช่ไหมเธอ ไม่รู้ว่าเมื่อไรจะชนะ แต่แค่ได้เล่นข้างเธอมันก็มั่นใจ และเธอว่าไง อยากไปด้วยกันอีกสักตั้งไหม ฉันรอ ก็เหมือนทุกครั้งที่แพ้แล้วค่อยเริ่มเข้าใจและทุกๆครั้งที่ได้ลองแพ้ก็เก่งขึ้นใช่ไหม ที่เคยยากไปตอนนี้ง่ายขึ้นแล้วว่าไหมเธอ นี่เกมสุดท้ายใครบอกมันไม่มีหรอกแค่ลองแพ้ดูก่อนค่อยรู้วิธีให้ได้ไปต่อจบเกมนี้ แค่รอเริ่มเกมใหม่ก็เท่านั้น แต่เกมสุดท้ายท้ายสุดมันไม่มีจริงให้ชนะทุกสิ่งวันพรุ่งนี้ยังต้องมีเรื่องราวใหม่ ให้เรียนรู้ ให้ลองสู้กันไปเอานะแค่ได้แข่งขันก็คุ้มกัน
ชนะไปทุกครั้งแบบนั้นฉันคิดคิดว่ามันไม่เห็นหนุก
แพ้มึงดีไหมยิ่งแพ้ยิ่งแพ้เท่าไหร่หัวใจยิ่งโดนปลุก
จบเกมเนี้ยก็ยังไม่จบอ่ะคนเต็มเนี้ยแล้วเขาไม่หลบอ่ะ
ชอบท้าทายไม่มีวันจบ
อยากลองแพ้บ้างอยากโดนสยบบ้าง
แพ้ครั้งที่สิบเอาจริงนะมันก็แค่เซ็งอยู่นิดหน่อย
ชนะหลังรอบสิบสะใจอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆเธอคงจะรู้ว่าพอได้ชนะเธอก็จะกลับไปเริ่มใหม่แล้วเธอจะรู้ว่าความสนุกมัน
อยู่ที่แพ้แล้วเล่นใหม่ ก็เหมือนทุกครั้งที่แพ้เราเคยเริ่มเข้าใจและทุกๆครั้งที่ได้ลองแพ้ก็เก่งขึ้นใช่ไหม ที่เคยยากไปตอนนี้ง่ายขึ้นแล้วว่าไม่เธอ มีเกมสุดท้ายใครบอกโอ้ยมันไม่มีหรอกแค่ลองแพ้ดูก่อนค่อยรู้วิธีได้ไปต่อ จบเกมนี้ แค่รอเริ่มเกมใหม่ก็เท่านั้น แต่เกมสุดท้ายท้ายสุดมันไม่มีจริงให้ชนะทุกสิ่งวันพรุ่งนี้ยังต้องมีเรื่องราวใหม่ ให้เรียนรู้ ให้ลองสู้กันไปเอานะแค่ได้แข่งขันถ้าหากเกมนี้มันจบเราจะพบกันใหม่แต่ก็ไม่รู้เมื่อไรก็แค่รู้ว่าใจจะหวนคืนมา เป็นของเธอ และเป็นเหมือนสัญญาว่าเราจะเข้าสู่เกมนี้อีกครั้งหนึ่ง เล่นเกมด้วยกัน เหมือนในวันนั้นอีกครั้งหนึ่ง
เกมสุดท้ายไม่มีจริง Last Game และนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้ Last Idol ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ วันนี้เวทีของเราได้รับเกียรติจากน้องๆ Last Idol ยี่สิบเอ็ด คนอยู่บนเวทีกับเราในวันนี้
ผมอยากจะบอกว่ามันสดใสมาก
ครับผมต้องขอต้อนรับคุณม่านมุกก่อน
ครับ
สวัสดีครับม่านมุกครับ
สวัสดีค่ะ
พิธีกรของเราด้วยครับ
ม่านมุก วันนี้ผมมองหาคุณทั้งวันว่าคุณหายไปไหน
หนูกำลังซุ่มซ้อมอยู่ไง เพื่อที่จะแบบมอบความสุขในวันนี้พี่
มาอยู่ใน Last Idol ของเรานี่เอง
ใช่แล้ว
ครับคือเขาเป็นสมาชิกแบบตั้งแต่ต้นเลย
สุดยอดมาก
แล้วเขาคือ Last Idol ที่ถือว่าเป็นรุ่นพี่นี่ใช่ไหมฮะถูกไหมครับ
ใช่
ให้มันมุกแนะนำเพื่อนๆ Last Idol ก่อนครับเชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ เซโนะ สวัสดีค่ะ พวกเรา Last Idol ใครกันบ้างคะ สวัสดีค่ะไฮเวย์ค่ะ มิมี่ค่ะ มันมุกค่ะ เลมี่ค่ะ จีจี้ค่ะ หงหยกค่ะ เกรซค่ะ พิมพ์ค่ะ รันมาค่ะ ก้อยค่ะ อายค่ะ ฟ้าค่ะ มินนี่ค่ะ หยดน้ำค่ะ ขนมหวานค่ะ เจนค่ะ ต้นน้ำค่ะ ซีมอนค่ะ เก๋ค่ะ สาวน้อยค่ะ ไม่ค่ะ
มีคำถามครับตอนทำไมตอนสาวน้อยต้องเฮ่แต่คนอื่นวู้
เพราะว่าเปลี่ยนบ้างเพราะว่าฮู้เยอะแล้ว
อ๋อวู้
ใช่
นึกว่าคุณเปลี่ยนพร้อมกันมากโดยไม่ต้องเตรียมกันเลยนะ
ใจตรงกันค่ะใจตรงกันเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานมาสามปีแล้ว
เออแปลกมาก อ๋ออยู่ด้วยกันมารู้เลยว่าถ้าสาวน้อยต้องเฮ่โดนนะต้องวู้อะไร
ใช่ค่ะ
แล้วระดับเดซิเบลเสียงดังขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ
ครับ ผมสังเกตผมรู้แล้วถ้าคุณอยากเป็นไอดอลต้องให้ม่านมุกสอนวิธีการเป็นไอดอลเวลาที่แบบเราแนะนำตัวเราต้องทำไงครับ
โอ้โห เออทำยังไงอะ
ก็โดยปกติแล้วนะคะ เราก็จะแนะนำชื่อของเราใช่ไหมคะอย่างเช่นแบบม่านมุกค่ะ
ครับ
แล้วต้องมีท่าโพสอย่างเช่นแบบเป็นครึ่งหัวใจตรงแก้ม
ครับผม
เราก็จะมองไปที่กล้องนะคะ แล้วเราก็จะกระพริบตาหนึ่งที ติ๊งใส่ด้านนี้ค่ะ
โอ้โห
นั่นคือวิธีการที่ทำให้เราน่ารักนะครับผม
ขอฟังเรื่องเพลงหน่อยดีกว่าเพราะว่าเพลงที่เราได้ยินได้ฟังกันไปนะครับแล้วก็ทำไมเนี่ยถึงจะต้องมาเป็น
ครับ
Last Game ผมอยากรู้จังเลยพี่ม่านมุกไหนอธิบายให้หน่อย
ค่ะ ก็สำหรับเพลง Last Game เกมสุดท้ายไม่มีจริงนะคะ เป็นเพลง Original ของ Last Idol ค่ะ ก็คือเพลงก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะนำมาแปลงจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ นี่เป็น Original เพลงแรกที่เป็นเพลงหลักของเรานะคะ แล้วก็สำหรับเพลงนี้เนี่ยมีความหมายคือเราเนี่ยอยากที่จะเปรียบเทียบชีวิตเหมือนกับเกมนี่แหละ คือการที่เราจะเติบโตได้มันต้องมีอุปสรรค มันต้องผ่านด่านผ่านสิ่งต่างๆ มากมายค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันเราเล่นเกมข้างๆกัน เราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ แต่ในขณะเดียวกันพอเราผ่านมันไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอุปสรรคในชีวิตอีกมากมายที่จะต้องเกิดขึ้นใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเกมเนี่ยเราต้องเล่นต่อไปไม่มีสิ้นสุดแต่ถ้าเรามีเธออยู่เราก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆ
อื ม ครับผมจริงๆผมได้อ่านข่าวว่าแบบ
ยอด
Last Idol ถึงเวลาการเดินทางมาสามปีมันก็มาถึงบทบาทใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมเห็นมีประกาศสำคัญออกมานะครับว่าถึงเวลาของ
ค่ะ
Last Idol ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยุติบทบาทของการเป็น Last Idol การเดินทางสามปีนะครับแล้วก้าวไปสู่บทบาทใหม่เพราะนั้นเรากำลังมาถึงในช่วงท้ายของ Last Idol ประสบการณ์สามปีที่ผ่านมาของพวกเราเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะอ่าน้องเรมี่ว่าไงคะ
ครับ
ก็ขอบอกเลยนะคะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา สาม ปีของพวกเราเนี่ยบอกเลยว่ามันมีทั้งหยาดเหงื่อหยดน้ำตาและรอยยิ้มค่ะ บอกเลยว่ามันครบจบใน สาม ปีมากๆ หนูบอกเลยว่าทุกๆคนเนี่ยเติบโตมาอย่างสวยงาม แล้วก็จะสามารถที่จะก้าวไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้เลยค่ะ
ครับผมแน่นอนประสบการณ์ทางดนตรีประสบการณ์ที่พวกคุณได้ฝึกได้อยู่ร่วมกันในที่สุดมันไม่มีอะไรที่ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกลาเห็นบอกว่ากำลังจะมีงานวันที่สิบสี่ สิบห้า
ใช่ค่ะ ก็สำหรับ สิบสี่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ จะมีกิจกรรม Handshake และ Two Shot ของพวกเรา Last Idol ค่ะ
อืม
ซึ่งจะเป็นกิจกรรมครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้วในการจับมือกับแฟนๆเนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับ member ทุกคนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ ในเดือนพฤศจิกายนนั้นนะคะ เราจะมีคอนเสิร์ตสุดท้าย เป็นคอนเสิร์ตอำลาอย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกัน
อืม
เราจะคอยติดตามผลงานของน้องๆ Last Idol ทุกคนไม่ว่าจะไปในรูปแบบไหนอย่างไรก็คงต้องคอยติดตาม ขอบคุณมากๆเลยครับ เราพักโฆษณากันตรงนี้สักครู่เดียวครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการนี้ไทยนิยมสักครู่หลังโฆษณาครับ
สวัสดีค่ะ
Last Idol เย้ เย้
เวทีไทยนิยมของเราวันนี้ขอต้อนรับนักมายากลรุ่นใหม่ครับ คุณแซงอัครเดชเป็นโชว์ที่นำไปประกวดที่เมืองจีน และได้รับรางวัลชนะเลิศมาด้วย
ใช่ครับ โอ้โห สุดยอด
สวัสดีครับไทยนิยม วันนี้อยู่กับผมยูโรนพรุษแห่งวงโซล่าครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามนะครับ พามาชมบรรยากาศคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่แห่งปีไทย Japan Iconic Music Fest สองพันยี่สิบสาม ครับ โดยงานในปีนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี แห่งมิตรภาพ และการร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่น และประเทศในแถบอาเซียนครับ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางดนตรีในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะได้มีโอกาสในการนำเสนอความเป็นไทย โดยผ่านแนวเพลง T-pop ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้แนวเพลง T-pop เนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกแรงหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับผม เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยชาวต่างชาติให้ความสำคัญ ให้ความสนใจในด้านแนวเพลง T-pop เป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพวกผมทั้ง สิบสาม คนวงโซล่าก็ได้มีโอกาสนำซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเรามาแสดงในวันนี้ด้วยครับ ไม่ใช่แค่เพียงมามอบความสนุกให้กับแฟนๆทุกคนนะครับ ยังได้มีโอกาสมาเผยแพร่มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆ ให้กับประชาชนทุกคนให้กับชาวนานาชาติ ให้รับรู้ครับว่ามีแนวเพลง T-pop อยู่บนโลกนี้ด้วยครับ และในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับไม่ได้มีเพียงแค่ศิลปิน T-pop เพียงอย่างเดียวนะครับยังมีศิลปิน J-pop อีกด้วยครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยมีมากกว่าหลายร้อยชีวิตกันเลยครับเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้นะครับในการเปิดพื้นที่เพื่อที่จะทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับด้วยครับซึ่งอบอุ่นมากๆเลยครับ มากกว่าความบันเทิงไทย Japan Iconic Music Fest สองพันยี่สิบสาม ยังเป็นกิจกรรมที่สนับสนุนความหลากหลายทางด้านดนตรีภายในประเทศอีกด้วยครับ และที่สำคัญยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการสร้างมูลค่าเพิ่ม ผ่านทางอุตสาหกรรมดนตรีอีกทางหนึ่งด้วยครับผม แล้วในครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมความเป็นไทยที่ไหน ก็รอติดตามได้ในรายการไทยนิยมนะครับ